ผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara สิริภาประภากรนะคะ นี่คือ อมหาเจดีย์ชเวดากองนะคะที่มาจากน่าจะเป็น พระมหาเจดีย์ชเวดากอง เพราะว่าเป็นลักษณะที่มาจากประเทศพม่านะคะเป็นมหาเจดีย์หนึ่งที่บรรจุนะคะพระเกศา แปดเส้นนะคะที่ได้มาจากพระพุทธเจ้าโดยตรงและบรรจุเอาไว้ในมหาเจดีย์พระองค์นี้และถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญเป็นหัวใจของชาวพุทธทั่วโลกและถือว่าเป็นหัวใจของ ชาวกัมชาว พม่าหรือประเทศพม่าว่าเกิดมาสักครั้งหนึ่งจะต้องไปนมัสการสักการะบูชาพระมหาเจดีย์ชเวดากองแม้แต่ชาวพุทธในประเทศไทยเองก็ยังต้องเดินทางไปที่ชเวดากองแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะทำการสักการะบูชา นั่นเองค่ะ ดังนั้นในสัญลักษณ์นี้นะคะทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นได้นำสัญลักษณ์มหาเจดีย์ชเวดากองนี้นำมาประกอบสร้างนะคะให้เป็น สังเวชนียสถานอันสำคัญในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นสัญลักษณ์นาบุญเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์พุทธศาสนาและเป็นสัญลักษณ์สำคัญแต่ละประเทศมาประกอบสร้างไว้ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะถือว่าเป็น กู๊ดไอเดียนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการนำสัญลักษณ์ต่างๆมาประกอบสร้างไว้ที่นี่ให้เป็นสถานที่ สมบูรณ์ทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ให้เป็นสถานที่หนึ่งในการศึกษาเรียนรู้ของคณะสงฆ์แล้วก็พระสงฆ์นะคะ ทั่วทั้งประเทศไทยที่เดินทางเข้ามาเรียนทั้งในต่างประเทศในพื้นที่แห่งนี้นั่นเองนะคะท่านผู้ชม